เอาละครับคราวนี้แหละครับเนี่ย ซี วี ซี นะครับสองสอง หาคนที่เก่งที่สุดในหมู่บ้านนะครับ เด็กบนดอยกับวิน อาร์ ยู โอ เค นะครับอาเพียกับกรรมเทพปลอมนะฮะ กรรมเทพถือเป็นปืนคู่ครับอาเพียถือเป็นปืนคู่ครับ อายุโอเคก็ปืนคู่ไปครับโอ้ยไม่มีอะไรครับอายุโอเคโอ้โหเอาแล้ว เด็กบนดอยปืนคู่ครับไปแล้วครับอาเพียมาถึงหน้าคอนเทนเนอร์แล้วครับ อาเพียครับวิ่งตรงไปเลยครับได้เจอเด็กบนดอยแน่ครับ มาเลยครับเด็กบนดอยได้เจอแน่ครับวิ่งมาถึงที่ข้างหน้าแล้วครับอาเพียใส่เลยครับเพีย จังหวะนี้เพียดักก่อนกำมะเทไม่สนใจแล้วครับมาประชิดนี่แล้วครับ มาประชิดที่อายุโอเคแล้วนะครับ เอาแล้ว เอาแล้วครับ เอาครับโอ้ยกำลังศึกษากันนะฮะ นี่ครับดูเชิงครับเล่นเชิงตึงจัดเลยครับ เอ็ด บนดอยครับ เอาฮะเพียห้าศูนย์จะวิ่งไปชาร์จแล้วได้เจอแน่นี่แหละครับข้างหน้านี่ข้างหน้านี่ปาดเลยครับอาเพียปาดเลยครับ โอ้โหอายุโอเควิ่งวนไปครับเด็กบนดอยจะทำยังไงครับกรรมเทศได้มาถึงแล้วนะครับวิ่งไปเลยครับข้างหน้าครับอาเพียข้างหน้ามันอยู่ข้างหน้าครับ มันอยู่ข้างหน้าครับข้างหน้าข้างหน้าอีกครับตั้นรับอย่างเดียวแหละครับคนนี้ อาเพียห้าศูนย์ครับโอ้โหกรรมเทศนะครับ สองสี่ศูนย์สามเจนะ อาเพียอายุโอเคโอ้โหอายุโอเค อาเพียวิ่งตรงไปเลยครับได้เจออายุโอเคแน่ครับนี่ไงครับมันด่าอยู่นี่แหละครับ นี่ครับ โอ้ยด่าทำไมครับทางนี้มันไม่ได้อยู่ทางนี้แหละครับมันมาถึงแล้วครับโอ้โหไปเป็นลิงครับโอ้โห รีบกดเลยครับโอ้โหเด็กบนดอยไม่มีเลือดเลยครับอาเพียชาร์จได้เลยครับ เลือดเหลือห้าสิบครับเอาแล้วครับมาอย่างนี้ก็โดนสิครับเอาเปิดโคโน่โอ้โหยูนาวิ่งเข้าสายไอ้ยูนาอุ้ยเปิดจูนให้แล้วนะครับเอาไข่ดาวครับโอ้โห เพียห้าศูนย์ดาวไปที่เรียบร้อยครับจังหวะนี้จะทำยังไงกันมาเทพมาเทพเหลือคนเดียวเจอยูเค ยูเคยูเคโอ้โหเด็กบนดอยครับดาวอายุเคเก็บไปที่เรียบร้อยครับจังหวะนี้หนึ่งส่งขึ้นนำไปแล้วครับ เย้ มือสั่นเลยครับหลังจบเกมนี้โอ้โห <laughs> อาเพียห้าศูนย์เปิดก่อนก็เสียเปรียบนะครับ ยูเคไม่เอาอะไรสักอย่างเลยครับจังหวะนี้ ไม่มีอะไรครับจะเอาหมัดมาต่อยนี่แหละครับโอ้โหฝั่งนี้ก็ใช่ครับเล่นเป็น เอ็ม จี มังวิ่งแล้วครับจังหวะนี้กระโดดยิงกระโดดยิงโอ้โหไม่กระโดดยิงครับ เอ็ม พี ไฟว์ ครับ Desert Eagle นะฮะ โอ้ได้เจอแน่ครับนี่ครับกรรมเทพ นี่ครับมันอยู่ทางนั้นแหละครับซ้ายมือครับมีปืนช้าก็ถมเลยครับ นี่ครับอาเพียก็ดูเชิงไปก่อนครับ ได้เจอแน่ครับอยู่ข้างหน้านี่แหละครับ กรรมเทพกรรมเทพจะวิ่งมาช้าที่นี่แล้วนะครับเด็กบนดอยแล้วนะครับ โอ้โหกรรมเทพแล้ว เอาแล้วอาเพียจองวงไปที่เรียบร้อยนะจังหวะนี้นะครับ เอาแล้วได้ล้อมไว้หมดแล้วนะครับโอ้โหเปิดจูอย่างนี้จะทำยังไงโอ้โหเปิดไปเปิดไปเปิดไปโอ้โหกรรมเทพเก็บสองไปครับ
Double kill.
ฟาร์มาครับ หนึ่งเท่านะครับโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยนะครับจะโดนฟาร์มานะครับ ฟาร์มาเอาเรื่องจัดๆเลยครับ เอาเล่นเป็นลูกซองนะครับอาเพีย โอ้โห ยู เอ็ม พี กับฟาร์มานะครับ เอาละครับ อายุโอเคไม่เอาอะไรอีกแล้วเหรอครับอายุโอเคโอ้โหต่อให้นะครับ ไปแล้วครับมาแล้วนะครับ จังหวะนี้โอ้โหกระโดดไปกระโดดไปโอ้ยไม่ขึ้นนะครับดูนากำลังจะขึ้นมาแล้วกรรมเทพนะครับ ไม่ขึ้นครับดูเชิงไปก่อนครับ เพียขึ้นไปทางนี้เพียได้ยิงฟรีแน่ครับผมว่านั่นแหละครับไปเลยครับ ขึ้นเลยครับ ไม่มีใครอยู่ครับเพียขึ้นได้ครับ อยู่ที่ข้างหลังหมดเลยครับหลังกล่องไม้ครับ เอาแล้วกรรมเทพครับ ได้มาช้าแล้วนะโอ้ก็เอ้ยอายุโอเคงานระเบิดครับ โอ้ยเดี๋ยวบนดอยก็ตั้นรับอย่างดีนะฮะอายุโอเคก็ได้เจอแล้วได้เจอแล้วเปิดจูไปแล้วครับตัวนี้เป็นเป็นลิงเอาโหไม่ได้ครับ ดาวไปที่เรียบร้อยครับสามครับ
First blood.
สามครับ เอากรรมเทพเป็นเป็นลิงครับซ้ายครับซ้ายได้เจอแน่ครับอยู่ทางขวาครับปาดเลยครับอายุโอเคกระดัก ปาดเลยครับปาดขวาเลยครับซ้ายครับซ้าย โอ้โหยิงอะไรครับเนี่ยโอ้โหตะขบยิงเอาแล้วโอ้โหลูกทองเอาดวงเก็บดาวครับกรรมเทพเอาลิงลิงลิงเอาโอ้โหเกือบโดนเก็บสองครับไม่ใช่ครับเด็กบนดอยพลิกเกมได้ครับ
Double kill.
เย้ จังหวะนี้ก็สองหนึ่งไปแล้วนะครับสูสีอยู่นะครับ เอาแล้วทอมสันนะครับทอมสันโอ้โหสองควันอัตราสองนะครับสีม่วงเลยนะครับ จะพังงาดได้ไหมครับ ได้แล้วครับมาวิ่งตรงมาแล้วนะครับโอ้โหไม่หยุดแล้วล่ะครับคนนี้ อยู่โอเคจะว่ายังไงครับไม่ไปชาร์จครับ อาเพียจะทำยังไงโอ้โหด่าไปก่อนครับดูเชิงไปก่อน กามาเทเจอแล้วครับกามาเทเจอแล้วเอายังไงเอายังไงโอ้โห เกือบแล้วครับโดนเปิดจูไปแล้วครับโคโมโอ้ โห เอาครับโอ้โหสแนปยิงครับสแนปยิง วินอายุโอเคได้เจอแล้วโอ้โหวินอายุโอเคไม่มีเลื่อนนะครับใครจะชาร์จก็ชาร์จเลยครับ ไม่มีเลื่อนนะครับกามาเทใส่เลยครับ กามาเทใส่ไม่ใส่ใช่ไหมครับโอ้โหโดนแล้วครับ เรียบร้อยครับอาเพียวิ่งชาร์จแล้วครับคราวนี้ไปครับเดี๋ยวบนดอยไปตั้งรับที่ไหนครับยิงฟรีอีสปอร์ตครับโอ้โห
First blood.
นี่ครับจังหวะนี้อยู่บนนี่ได้เจอแล้วครับจังหวะนี้จะทำยังไงเอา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 
Double kill.
ต่อเป็ดนักกบค้ามไปที่เรียบร้อยแล้วครับจังหวะนี้ โอ้ สองความทำงานไม่ทันนะครับโอ้ มาอย่างนี้ก็โดนเลยครับโอ้โห เย็ด จังหวะนี้ก็จะทำเด็กบนดอยสามคิวไปโอ้โหอาเพียก็ไม่ยอมนะครับสี่คิวสองคิวนะครับบวกกันนะฮะ อันนี้ก็สี่คิว ใช้ได้อยู่นะครับ กมาเทครับเด็กบนดอยครับโอ้โหเด็กบนดอย วิ่งไปดักแล้วครับจองควงวิ่งมาแล้วล่ะครับไม่กลัวแล้วครับ อาเพียก็อ้อมอย่างสวยงามแล้วครับ วันนี้อ้อมไปแล้วครับ สวยแล้วครับอยู่ทางนี้ได้เจอแน่ครับนี่ไงครับเห็นหรือยังครับโอ้เพียครับเห็นหรือยังครับโอ้โห ไปครับ สองคนนี้ไม่ได้อยู่ที่นี่นะครับเขาอยู่ข้างนอกฝั่งนู้นนะครับซ้ายมือครับ เขาไปข้างในเลยครับแต่อยากไฟก็โอ้โห นี่แหละครับกำลังจะวิ่งเข้ามาแล้วครับไปเลยครับได้เจอหรือยังครับเนี่ย ไปแล้วกำลังเทศ ถือทอมสันมานะ เอ๊ะอายุโอเคกับเด็กบนดอยเขาตั้งลำนะครับจังหวะนี้ เอาละครับดักดักดักเอาวิ่งเข้ามาอย่างนี้จะทำยังไงครับเห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่าวิ่งหรือเปล่า เห็นหรือเปล่า เอาจองงไปที่เรียบร้อยครับอาเพียห้าศูนย์ครับซองแปดนักกับซองควงโอ้โห อายุโอเคได้เจอแล้วนะครับจังหวะนี้งานระเบิดไปไม่โยนหรือไม่โอ้โหไม่โยนนะครับ โอเคโอ้โหย่องไปก่อนหนึ่งทีครับ ใจเย็นนะครับใจเย็น เพียห้าศูนย์นะฮะ เพียห้าศูนย์วิ่งแยกไปขวามือแล้วครับเอาโหแยกทางกันแล้วครับวันนี้มาดิครับ จังหวะนี้จะทำยังไง เอาไม่โดนครับใครเปิดแล้วครับโอ้โหคนนี้ เด็กบนดอยได้เจอแล้วครับเด็กบนดอย ได้เจอแล้วครับอายุโอเคดักอย่างเรียบร้อย เอาครับเปิดมาอย่างนี้ครับจะทำยังไง เอาเลยครับ เอาละครับโอ้โหกรรมเทพไม่รอแล้วตั้งไอ้วอลหลอกไปโอ้โหจะทำยังไงโคโน่เดี๋ยวบนดอยโคโน่ดาวไปที่เรียบร้อยอายุโอเคดาวนอกวงตายวงหรือไม่ตายวงเอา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 อาเพียครับโอ้โหไม่เหลือครับจังหวะนี้รอดักวงเนี่ยเป็นที่เรียบร้อย
First blood.
โดนหมอกกินไปด้วยครับ เอาครับขึ้นนำกลับมาเป็นสามต่อสองแล้วนะครับจังหวะนี้ เริ่มกดดันแล้วนะครับ ตาเดียวก็บูย่าไปเลยนะครับฝั่งนู้นนะครับ ฝั่งอาเพียกับกรรมเทศนะครับขอตานี้ตาเดียวนะครับ อายุโอเคกับเด็กบนดอยจะแก้ตัวได้หรือไม่ครับมีหนึ่งเกมนะครับ วิ่งโตมาอย่างไม่สุดแล้วนะครับกำลังจะวิ่งมาช้าอย่างสองคนนี้นะครับโอ้โหไปครับ วิ่งโตมาช้าแล้วนะครับ เอาละครับไม่สนใจนะครับ เอาเด็กบนดอยด่าครับอายุโอเคก็แปลงเป็นลิงทำไมครับโอ้โห เขาอยู่ขวามือซ้ายมือส่วนนู่นแหละครับไปช้าเลยครับ อาเปียครับอาเปียยังไม่วิ่งเข้ามาโอ้โหใกล้ๆมาประชิดแล้วนะครับจะบอกว่าอยู่ฝั่งซ้ายของอาเพียนะครับอยู่ข้างในนะครับ โอ้โหเดี๋ยวบนดอยมันอยู่ขวามือครับขวามือ อายุโอเคครับขวามือครับ กำลังจะเข้าวงมามาดักวงนะครับ เอาแล้วก็มาเทนะครับ ดักครับ เอาแล้วอู้ต้องเปิดไปครับเลือดเปิดไปโอ้โหเลือดสามไม่มีเลือดเลยครับอาเพียชาร์จเลยครับกามาเทจะใส่หรือไม่ครับ เอาเลยครับเอาวิ่งออกมาอย่างนี้ไปเลยครับโอ้โหเดี๋ยวบนดอยสองหนึ่งครับจังหวะนี้เอาเลยครับโอ้โหอายุโอเคไม่สนหรอครับถือดูซองควงมาช้าแล้วนะครับจะไปชาร์จที่อาเพียกามาเทสองคนนี้โยนระเบิดอะไรไม่รู้เอี้ยอะไรเอาละครับกามาเทยิงดาวไปโอ้ดาวดาวหนึ่งหนึ่งครับตอนวันนี้จะทำยังไงเด็กบนดอยนะครับอาเพียเจอกันลูกนี้จะทำยังไงกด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 โอ
First blood.
้ เรียบร้อยครับ เข้ารอบครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ จะประมาณนี้นะครับ บูย่านะครับบูย่าก็ฝั่งของกรรมเทพกับ อาร์ พี ห้าสิบ บูย่าไปที่เรียบร้อยนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับขอบคุณครับ